พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้พูดถึงเรื่องของ ความมั่นคงในภูมิภาคแถบ แถบเอเชียของเรานะครับคงไม่ใช่เฉพาะอาเซียนแต่เป็นเอเชียทั้งหมดนับตั้งแต่จีน เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น เรื่อยมาจนการประชุมกับอาเซียน ในเรื่องของเศรษฐกิจ ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขากลัวก็ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่แต่กลายเป็นกลัวกันในเรื่องของความมั่นคง เพราะว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็ได้ขยับขยายเข้ามาในภูมิภาคแถบนี้แล้วก็บอกไว้ว่าในปีหน้าเนี่ยจะขยายไปถึง จากสิบเนี่ย จากห้าเนี่ยขึ้นไปอีกหนึ่งเป็นหก ก็คือกองทัพเรือของอเมริกันก็จะมาในภูมิภาคแถบนี้ จีนเองก็คงไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่วันนี้จีนกับญี่ปุ่นก็ขัดแย้งกันอยู่ รวมทั้งเกาหลีใต้ด้วย นายรัฐมนตรีประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับปักกึนฮือเนี่ย เธอก็บอกว่าเธอไม่พร้อมที่จะเจอกับผู้นำของญี่ปุ่น เช่นเดียวกัน ในกรณีของจีนนะฮะ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่ผมได้พูดไว้ในช่วงคราวที่แล้ว แล้วก็มาทิ้งท้ายท่านฟังไว้ที่เกาหลีเหนือ ซึ่งเกาหลีเหนือก็มีข่าวตกใจไปทั่วโลก ก็คือเรื่องของผู้นำคิมจองอุน สั่งประหาร ลุงซึ่งเป็นลุงเขยนะครับ จัดการในเรื่องของ ว่าลุงคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องเรื่องการ จะพยายามชิงอำนาจจากคิมจองอุนไป แล้วนอกจากนั้นก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องผู้หญิงการพนันเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ยาเสพติดด้วย ถูกถอดยศทุกอย่างที่มีอยู่ แล้วก็ถูกกล่าวหาเขาใช้คำ ว่าเป็นขบฏนะครับ และภายใต้คำขบฏเนี่ยเขาบอกแย่กว่าหมาอีกนะฮะเขาใช้คำว่า worse than a dog จริงๆสัตว์แบบนี้ทางตะวันตกเขาก็ถือว่าสุนัขนั้นเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่านี่คงจะเป็นแนวคิดของพวกคนเอเชียหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับ เกาหลีเหนือจะเป็นยังไง วันนี้เนี่ยคนคาดเดายากที่สุดเพราะว่าภายใต้ระบบการเมืองแบบนี้ท่านฟังคงจำได้ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วในเดือนนี้นะครับ เดือน ธันวาคม ก็ปรากฏว่าเตรียมที่จะยิงขีปนาวุธปรากฏว่าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้นี่ก็เดือดร้อนกันเป็นแถวๆตอนนี้พอมีข่าวอย่างนี้เนี่ย นักวิชาการก็คิดว่าจะคาดเดาในเรื่องของเกาหลีเหนือได้อย่างไร เพราะว่ามีผู้นำซึ่ง รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่คนคนเดียว แน่นอนนะครับเขามีคณะ กรรมาธิการของพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาอยู่แต่ว่า ยังไงก็ตามอำนาจตัดสินใจสุดท้ายเนี่ย ก็คงไปอยู่ที่ ท่านคิมจองอุนนี่แหละครับ จริงๆก็มีเรื่องที่ทำให้เราชวนคิดหลายเรื่องทีเดียวนะครับ เพราะว่าคิมจองอุนนั้นเนี่ย ก็ไปเติบโตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยเพราะว่าคุณพ่อคิมจองอิลนั้นก็ส่งไปเรียนหนังสือ แล้วก็ตามข่าวบอกว่าเป็นผู้ที่ชอบกีฬาชอบบาสเกตบอล คงจะเห็นนักบาสเกตบอลอเมริกัน ที่ไปเยือนแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยใกล้ชิดกับคิมจองอุนมาก ซึ่งก็เราเห็นในภาพเราก็เห็นว่าใกล้ชิดกันจริง ฉะนั้นแนวนโยบายของ ผู้นำเกาหลีเหนือจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็เป็นประเด็นที่ทำให้หลายๆประเทศเขาติดตามกันอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามี เรื่องข่าวเพิ่มเติมยังไงผมก็จะนำมาฝากท่านฟังนะครับ ท่านฟังครับอีกเรื่องก็ไหนๆพูดเรื่องของสังคมนิยม เกาหลีเหนือผมก็ มีข่าวใกล้ๆบ้านเราก็คือสหรัฐประชาชนลาว ก็คือประเทศลาวใกล้ๆบ้านเราบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยนะครับ ลาวปกติไม่ค่อยมีข่าวต่างประเทศให้ปรากฏอยู่ในหน้าข่าวระหว่างประเทศเท่าไหร่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่องของการจับตัวนักเคลื่อนไหว ก็อาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มพวก เอ็น จี โอ ซึ่ง ถูกถูกจับหายไป พูดง่ายถูกอุ้มไปนะครับ แล้วก็ภรรยาเป็นผู้ให้ข่าวบอกว่า เห็นคนใส่เชิ้ตดำ จับสามีของตนขับรถหายไป นะข่าวนี้ก็กลายเป็นข่าวที่เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า ในประเทศลาวนั้นเนี่ยหลายคนก็ไม่กล้าพูดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประเทศสังคมนิยมหรือเปล่าหรือว่าลาวเอง ขณะนี้เป็นสังคมปิดหรือเปล่านะครับประเทศไทยเรากับลาวก็แน่นอนบ้านพี่เมืองน้องนะครับ นักธุรกิจหรือว่านักธุรกิจต่างๆไปลงทุนในลาวก็ข้ามมาแถวอุดรมาจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นประจำก็ลองไปดูนะครับผมอยากจะพาท่านฟังไปดูรู้จักประเทศลาวกันสักนิดหนึ่ง หลังจาก สิ้นสุดสงครามในอินโดจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ลาวดูเหมือนว่าจะเป็นประเทศสังคมนิยมที่ค่อนข้างเงียบกว่าประเทศอื่นๆไม่มีปัญหาในเรื่องอย่างกรณีของกัมพูชาก็คือเรื่องเขมรแดงเขมรสามฝ่ายอะไรเนี่ยนะครับ ลาวเองก็ค่อนข้างมีการปฏิวัติเงียบนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย การปฏิวัติเงียบของเขาเนี่ย ทำให้สิ้นสุดในรูปแบบของระบบ ทุนนิยม ที่เกิดขึ้นในประเทศของเขาในหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีคนลาวที่อพยพเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับถือว่า อเมริกาให้การดูแลอยู่ แล้วข่าวที่เราได้ยินจากลาวอยู่เสมอๆบางครั้งเนี่ย ก็เป็นเรื่องของชาวม้งบ้าง นะครับซึ่งชาวม้งนั้นเป็นชนกลุ่มน้อยซึ่งอยู่ใน ในตะเข็บของลาวเนี่ยก็ให้ข้อมูลข่าวสารอะไรกับทางอเมริกันทางรัฐบาลลาวก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ก็เช่นเดียวกับเวียดนาม และก็ลาวนะครับที่มีบางกลุ่มก็บอกว่า อยากจะนำพาประเทศกลับไปสู่ระบบการเมืองแบบแบบเดิม อันนั้นก็เป็นข่าวที่ปรากฏอยู่ให้เห็นเสมอนะครับ แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาการจับตัวนักเคลื่อนไหว อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเป็นทางด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย ก็ปรากฏเป็นข่าวไปทางสถานทูตลาว ที่กรุงเทพก็ถูกถามแต่ว่าไม่มีใครได้คำตอบนะครับว่านาย นักเคลื่อนไหวคนนี้ชื่อนายสมบัติว่าหายไปไหนนะครับ ก็มีภาพเขาถ่ายรูปกับ ภรรยาเขาอยู่นะครับ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ มีข่าวในเรื่องของเราที่ต้องพูดถึงกันอยู่นะครับเพราะว่าในสหรัฐประชาชนลาวที่ว่าเนี่ย ก็กลายเป็นประเด็นที่ว่า ไม่ค่อยมีใครได้รู้เรื่องเท่าไหร่ ที่พูดอย่างนี้ก็นึกไปถึงอย่างกรณีของ เกาหลีเหนือซึ่งที่ได้พูดคุยท่านฟังไปแล้วเนี่ย วันนี้ข่าวของเกาหลีเหนือก็เป็นข่าวที่หลังจากนั้นก็ไม่มีใคร รู้เห็นอย่างไรนอกจากคาดเดากันไปนะครับ อย่างที่เรียนท่านฟังนะครับลาวมีการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็เป็นสังคมนิยมของประเทศโลกที่สาม โลกที่สามก็คงเป็นประเทศ สังคมนิยมในสายที่เกี่ยวข้องกับจีน อาศัยเงินช่วยต่างประเทศนะฮะเพราะว่าเป็นประเทศที่ยากจน ก็มีประเทศตะวันตกนี้ให้การสนับสนุนให้เงินช่วยเหลือมีการไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นประเทศใน ตะวันตกต่างๆเยอะแยะนะครับ ลาวก็ได้ประโยชน์จากตัวนี้เพราะว่าผู้ที่ไปลงทุนในประเทศลาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไป ประเทศตะวันตกเชื่อในเรื่องของ ประชาธิปไตยและตลาดเสรี ก็ปรากฏว่า พยายามจะมีการ ให้ข้อมูลข่าวสารแทรกแซงเรื่องต่างเหล่านี้นะครับแต่รัฐบาลลาวก็ยังเหนียวแน่นมั่นคงอยู่กับ หลักการปกครองในแนวของสังคมนิยมแบบคอมมิวนิสต์อยู่ จากเรื่องของการถูกอุ้มของนายสมบัติเนี่ย ก็ปรากฏว่าตามข่าวนะครับบอกว่า พวกต่างชาติที่อยู่ในลาวก็ต่างไม่มีใครกล้าพูดอะไร นะครับ แล้วก็เมื่อมีการพูดเนี่ย ตัวนายสมบัติเองเนี่ยจริงๆก็เป็นคน คนยากจนนะครับไม่ค่อยมีฐานะอะไรมากมายแต่ว่ามีโอกาสไปเรียนหนังสือที่สหรัฐอเมริกาน่าจะเป็นผู้อพยพไป อย่างเช่นประเทศโลกที่ที่ประเทศที่สามอะไรทำนองนั้นนะครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นข่าวที่ปรากฏใน ในข่าวเนื้อข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กรณีของสหรัฐประชาชนลาวนะครับ ท่านฟังครับอีกเรื่องก็คงจะเป็น เรื่องของซีเรีย วันนี้ซีเรียก็ยังไม่ยุติ ท่านฟังก็คงจำได้ถึงเรื่อง เมื่อหลายเดือนที่แล้วที่มีข่าวว่าบารักโอบามา จะขออนุญาตเข้าไป ทำสงครามในซีเรีย ในช่วงหลังจากที่ฮิลลารีคลินตันเธอออกไปแล้วแต่เธอเองก็มีความเชื่อมั่นว่า จำเป็นต้องสนับสนุนฝ่ายขบฏ ซึ่งรัฐบาลของบาซาอัลอาซัสก็บอกว่า กลุ่มชนภาคพลเมืองนั้นเป็นกบฏ แล้วก็มีการใช้กำลัง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเหตุผลที่บารักโอบามาพยายามจะเข้าไปเนี่ย ก็เนื่องจากว่ามีข่าวว่า ซีเรียใช้อาวุธเคมี แล้วก็ชีวภาพนะฮะแต่เคมีเนี่ย มีการ ออกมาเป็นข่าวสารทั่วโลกเลยเรื่องของการใช้สารเซรินเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเคมีที่ใช้จัดการกับประชาชน เพราะว่าจากข่าวที่ผ่านมาเนี่ย คนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนมีลูกเล็กเด็กแดงด้วยเนี่ยถูกสังหารไปก็กลายเป็นประเด็น นะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ย อเมริกาก็พยายามที่จะล็อบบี้ประเทศต่างๆว่า พร้อมที่จะเข้าทำสงครามในซีเรียไหม นะฮะ ก็มีการพูดคุยกันเยอะถามไปที่อังกฤษอังกฤษก็บอกว่า รัฐสภาไม่เห็นด้วยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เรื่องการที่อังกฤษส่งกองกำลังไปรบที่อิรัก ก็ปรากฏว่า มีปัญหาในเรื่องของข้อมูลข่าวสารแล้วก็ อิรักก็ไม่ได้ดีขึ้น เช่นเดียวกับฝรั่งเศสแล้วก็รวมทั้งเยอรมัน ช่วงแรกๆผมจำได้ว่าแองเกลาแมร์เคิล ออกมาเดินหน้ากับผู้นำของอเมริกันนะครับบารักโอบามา แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนที่เยอรมันจะมีการเลือกตั้ง แล้วก็แองเกลาแมร์เคิลก็ลงเป็น นายกรัฐมนตรีเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็เรื่องก็หายไป โดยสรุปแล้วเนี่ยสถานการณ์ของซีเรียในช่วงที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ส่งผลทำให้วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเพราะปูตินเป็นคนให้ข้อคิดในที่ประชุม ว่าการทำสงครามมีแต่จะทำให้เสีย เลือดเนื้อ แล้วก็ท้ายที่สุดก็อาจจะแก้ปัญหาของซีเรียไม่ได้ ซึ่งเป็นผลด้วยเหตุผลนี้หรือไม่นะครับสิ้นปีนี้ หลายท่านคงจะได้เห็นว่า วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นกลายเป็น บุคคลที่ทรงอิทธิพลของโลกทีเดียว นะฮะบารักโอบามาก็หายไปก็แล้วแต่นะครับสื่อมวลชนก็เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เมื่ออเมริกันบารักโอบามาได้สำรวจ จาก มิตรเพื่อนต่างประเทศร่วมรบมาตั้งแต่สงครามในอัฟกานิสถานและก็ในอิรักแล้วเนี่ย ก็ไปดูการสำรวจภายในประเทศก็ปรากฏว่าคนอเมริกันไม่เห็นด้วยกับการที่อเมริกาจะเข้าสงครามในซีเรียทั้งๆที่คนอเมริกันก็เห็นว่าภาคประชาชนถูกรังแกโดยรัฐบาลของบาซาอัลอาซัส ก็จากเรื่องของซีเรียเนี่ยนะครับทำให้ ซาอุดิอาระเบียก็เคืองเคืองอเมริกาไปด้วยเหมือนกัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องนิกายความเชื่อของ ซีเรีย แล้วก็ กับกรณีซาอุดิอาระเบียและที่สำคัญเรื่องซีเรียอาจจะนำมาสู่เรื่องของอิหร่าน ซึ่ง นายกรัฐมนตรี ของอิหร่านคนปัจจุบันเนี่ย ได้มีข้อตกลง กับประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศนะครับทั้งเยอรมันทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสเลยเนี่ยไปประชุมกันที่ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้รับผล ออกมาว่า เรื่องของอิหร่านนั้น เห็นด้วยกับการเจรจา ในเรื่องของการ ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ทำสัญญาสั้นๆกันไว้ก่อนหกเดือน นะครับเดี๋ยวเรื่องของอิหร่านผมจะนำมาฝากท่านฟังแต่ว่าเรื่องของซีเรียวันนี้ก็มีข่าวว่า ซีเรียใช้อาวุธเคมีอย่างน้อยเนี่ย อันนี้เป็นตัวแทนกับสหประชาชาตินะครับที่เข้าไปสำรวจสถานการณ์ในซีเรียก็บอกว่าอย่างน้อยมีสี่จังหวัดด้วยกัน เขาบอกว่า ตัวแทนท่านนี้ชื่อเซลสตรอมนะครับซึ่งเป็น นามสกุลของท่านชื่ออาเค มีการไปพิสูจน์ถึงเจ็ดแห่งด้วยกัน ในซีเรีย ก็บอกว่าพบแล้วสี่แห่งเนี่ยมีการใช้เรื่องของอาวุธเคมี นะครับ ในเมืองชื่อคานอัลอัลเซลเนี่ย เมืองนี้อยู่ใกล้ๆกับอเลปโปนะครับ ก็บอกว่าที่เนี่ยมี จากข้อพิสูจน์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ นอกจากนั้นก็มีจาบ้า เมืองจาบ้านี่เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆดามัสกัสนะครับ ก็พบว่ามีการใช้ อาวุธเคมีกับ กับ ฝ่ายคือตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับเป็นสงครามกลางเมืองใน ในซีเรีย แล้วก็ที่ ซาราควับเนี่ยนะครับนี่เป็นชื่ออาหรับของเขา ใกล้กับเมืองอิดลิบ ใน ในในกับใกล้ๆกับดามัสกัสเหมือนกัน อันนี้ก็ใช่แล้วก็อีกแห่งหนึ่งเขาเรียกว่าที่เมืองอัสเฟนะครับใกล้ๆดามัสกัสเหมือนกัน ฉะนั้นจากการค้นพบของสหประชาชาติเนี่ย จึงทำให้ต่างคนต่างร้อนตัวกันไป นะฮะฝ่ายรัฐบาลของบาซาอัลอาซัสเนี่ย มีข้อตกลงกันว่าห้ามใช้ ในเรื่องอาวุธเรื่องของ ของเคมีกับภาคประชาชน ถ้ามีการใช้อีกเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ชุมชนระหว่างประเทศประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีการตัดสินใจ ในบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่าได้มอบให้สหประชาชาติเป็นผู้ตรวจสอบ แล้วสหประชาชาติก็ตรวจสอบไปเจ็ดจังหวัดเจ็ดพื้นที่ด้วยกันปรากฏว่าสี่พื้นที่เนี่ยใช้ ทีนี้ พอมาถึงจุดนี้ ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างก็โทษกันไปโทษกันมา ฝ่ายบาซาอัลอาซัสซึ่งเป็นรัฐบาลก็บอกว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละเป็นผู้ทำ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้าม คือภาคประชาชนที่ประท้วงต่อต้านรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่า บาซาอัลอาซัสนั่นแหละเป็นผู้ทำ ก็ตัวแทนสหประชาชาติก็ยังมึนๆอยู่นะครับ ยังหา ยังหาไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ทำ ก็คิดไปคิดมาก็น่าจะเป็นมือที่สามนะฮะวิธีที่จะโยนบาปไปให้คนที่ไม่รู้เรื่องนี่ก็คงจะเป็นมือที่สามเนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดนะครับ อ่าอันนั้นก็ว่ากันไป ผมมีข่าวที่เก็บ มาบางส่วน จากกรณี ของพิธีศพของเนลสันแมนเดลาตอนนี้ก็จัดการ ทำพิธีศพเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าในพิธีศพที่ ที่สำคัญเนี่ยก็มีสปีชมีเขาได้เชิญผู้นำห้าประเทศนะครับ เท่าที่ทราบก็มีอเมริกาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าที่ได้เห็นภาพ ก็มีบารักโอบามาไปไปสปีช ใน stadium ในที่ สนามฟุตบอลของเขาเนี่ย บารักก็พูดในฐานะที่ว่า มีเชื้อสายคนแอฟริกันอยู่นะครับ ก็แน่นอนนะครับได้พูดถึงเนลสันแมนเดลาในด้านหลายๆด้านรวมทั้งงานเขียน เรื่องของ ถนนแห่งสันติภาพ ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นหนังสือขายดีของโลกไปเป็น Pocket Book เนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องนึงแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน ในงานของ ท่านเนลสันแมนเดลาเนี่ย ก็ปรากฏเป็นข่าวออกไปที่อเมริกาก็เดือดร้อนกันไป ก็คือการที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาไปจับมือกับ ราอูลราอูลซึ่งเป็นผู้นำคิวบาเป็นน้องของฟิเดลคาสโตรราอูลคาสโตรเนี่ยนะครับ ตรงนี้ทำไมเป็นประเด็นขึ้นมาได้นะครับผมก็อยากพาทุกฟังไปดูเรื่องการเมืองในสหรัฐนิดหนึ่ง ในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย แน่นอนก็มีพรรค ซึ่งค่อนข้างอาจจะเรียกว่าตัวเองว่าเสรีหน่อย ก็คือพรรค เดโมแครตหรือพรรคประชาธิปไตย ประชาธิปัตย์ของอเมริกานี่แหละ แล้วก็พรรคที่อนุรักษ์นิยมก็คือ ริพับลิกัน ซึ่ง ริพับลิกันเองก็มีเสื้อแดงของ ริพับลิกันนะครับ ก็คือกลุ่ม Tea Party คล้ายๆกับกรณีของบ้านเราเหมือนกัน แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยพรรค ริพับลิกันก็ได้กล่าวเตือนกับฝ่าย เสื้อแดงของเขานะครับ Tea Party ว่าให้เล่นการเมืองอยู่ในระบบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าทาง Tea Party เขาก็ ไปโฆษณาหาเสียงแล้วก็หาผู้สมัครที่ โดนใจเขาเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในสภา ก็เข้ามาอยู่ในสภาอเมริกันเท่าที่ จำได้ประมาณสิบสองคนด้วยกัน สิบสองคนที่ว่าเนี่ยนะครับก็กลายเป็น ผู้ที่ไปเบรกในเรื่องของ เงินทองที่บารักจะบริหารประเทศ ที่เราได้ยินได้ฟังกันในเรื่องของ government shutdown เนี่ยนะครับ ที่เอาเรื่องนี้มาฝากท่านฟังก็เพราะว่า ในอเมริกาก็มีฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับประเทศเราเหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอเมริกาก็ถือว่า กติกาที่จะทำกันได้เนี่ย ก็คงต้องเล่นไปตามกฎหมายตามระบบ ของเขา ท่านฟังครับเพลินเวลาเราหมด เท่านี้ผมต้องขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก